สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมังกรค่ะ หากไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวัง แต่หากเราไม่มีความหวังแล้วเราจะไปสู่เป้าหมายที่เราปรารถนาได้อย่างไร จุดจบคือจุดเริ่มต้นใหม่เสมอ บางครั้งคำพูดมันก็เป็นแรงบันดาลใจ เราจะทำได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราที่จะแน่วแน่มั่นคง แต่บางทีคนเราเนาะเราเป็นมนุษย์ มันก็มีช่วงที่ท้อแท้สิ้นหวัง แต่เราจงลุกขึ้นมาเมื่อเราคิดได้ ไม่มีอะไรที่สายเกินไปหากเราจะทำมันค่ะ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมังกรค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค คุณจะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆกับคุณค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเกณฑ์การรอคอยนั้นจะประสบความสำเร็จค่ะ หากคุณรอคอยที่จะพบเจอใครบางคน คุณจะได้พบเจอ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยค่ะ และจะได้โชคได้ข่าวดีจากคนที่อยู่ทางไกลด้วยค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้ เอกสารต่างๆที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หรืออาจจะเป็นการขึ้นโรงขึ้นศาลก็เป็นไปได้ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ และอาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หรืออาจจะเป็นไปได้ทั้งในเรื่องส่วนตัวและเรื่องการงานค่ะ และอาจจะได้เดินทางไกลต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เป็นไปได้ที่เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบหรือคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ค่ะ เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บ การเป็น การตาย ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดที่ มีเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือ ล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ช่วงนี้ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ติดที่ค่ะ สับ ขอโทษค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนจงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง หรือช่วงนี้ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆค่ะจะมีโชค คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะ คนสูง ขาว หุ่นใหญ่ จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ บุคคลลักษณะนี้คุณเพิ่งรู้จักหรืออาจรู้จักกันมานานแล้ว ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ คุณจะได้เดินทางไกลต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การงานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ แม้บางครั้งบางสิ่งไม่เป็นดังใจ ขอให้อดทน ขอให้มีสติ ขอให้รอคอย เมื่อผ่านพ้นไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง สิ่งสุดท้ายท้ายสุดคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ เด็กบริวารคนอายุน้อยจะมีโชค เด็กจะนำความรักความสุขความสมปรารถนามาให้กับคุณชาวราศีมังกรค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีมังกร ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ มีเกณฑ์ได้ความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น คนมีคู่อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตร ข่าวดีกับลูกกับบุตรกับบริวาร แต่อาจจะมีข่าวกับคนรักเก่านู่นเก่ามาให้คุณได้ยิน แต่คุณจะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไหม ก็ให้คุณได้มีสติ สับสนก็จงมั่นใจในการตัดสินใจในสิ่งที่คุณต้องเลือกค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา เกี่ยวข้องกับเอกสาร หลายสิ่งหลายอย่างยุ่งเหยิง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน เงินก้อน เงินตกเบิกกำลังจะมีเข้ามาในมือ โชคจะมาจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้กับคุณค่ะ การเดินทางไกลขอให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหา อุบัติเหตุสิ่งไม่ดีที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ขอให้ระมัดระวัง สุขภาพก็ระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ความเจ็บป่วยไม่สบายค่ะ